กินอยู่ได้ at สามเสน classic Thai food ร้านอาหารไทย สไตล์บ้านคุณย่า กับเมนูที่คุ้นเคย แต่รสชาติที่แตกต่างทำให้ได้ความทรงจำเก่าๆกลับมา ที่ได้เห็นทุกเมนู แกงนพเก้า แกงโบราณของคนภาคกลาง ใช้เครื่องแกงกับกะทิทำเป็นแกงข้นๆ ใส่ผักเก้าชนิด ได้แก่ สตอ ข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว หน่อไม้ ชะอม แตงกวา มะเขือยาว พริกหยวก ผักบุ้งไทย ตบท้ายด้วยกุ้งตัวโตโต ผัดไทยสูตรเชฟอาร์ต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผัดไทยเส้นเหนียวนุ่ม สูตรลับเฉพาะของเชฟอาร์ตที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ต้องมาลองลิ้มชิมรสด้วยตัวเอง ไข่ลูกสะใภ้หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไข่เป็ดลูกโตๆ ดาวกรอบๆ ไข่แดงเยิ้มๆ ราดด้วยซอสสูตรทางร้าน โปะด้วยหอมเจียวตุมๆ น่ากินสุดๆ แกงรันจวนหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นหนึ่งร้อยหกสิบ บาท อาหารชาววังรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวเค็มเผ็ดหอมเครื่องเทศจากกะปิตะไคร้ใบโหระพา หอมแดงหมูและเนื้อที่ตุ๋นจนเปื่อย ละลายในปากเลยทีเดียว น้ำพริกกากหมู หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รสชาติจัดจ้าน กรุบกรอบเคี้ยวสนุก ทานคู่กับผักสดและข้าวสวยร้อนๆ อาหารไทยที่เป็นรสชาติที่แท้จริง กินอยู่ได้ณสามเสน อยู่บนถนนเศรษฐศิริ แขวงสามเสนใน กรุงเทพมหานครนี่เอง โปรโมชั่นพิเศษ ทานครบ ห้าร้อย บาท รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ทันที